แกมาที่นี่เพื่อแก้แค้นให้สิบสองดาบหรือไง โปรดให้ความกระจ่างแก่ฉันด้วย ฮึ แล้วอย่ามาร้องตายร้องวายทีหลังล่ะ ฮึ เรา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  นี่มันสัตว์ประหลาดอะไรกันแน่ น่ากลัวชะมัด ฮึ น่าเบื่อจริง มีใครอีกไหมที่อยากจะคว้าเงินแสนจากเรา ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ สิบนาทีต่อมา พี่สารเฉียนเขาเพิ่งออกไปหลังจากรับเงิน นายส่งคนไปตามเขาหรือเปล่า คนอย่างเขาไม่ควรขาดเงิน ผมส่งคนติดตามไปเมื่อวานนี้ แต่เขามีความสามารถในการหนีการสะกดรอยที่แข็งแกร่งมาก ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยาก ฉันหวังว่าคนคนนี้จะไม่ตามไล่ล่าเรา ไม่อย่างนั้นเราจะมีปัญหาใหญ่ โด่งหัวหาสารเฉียนค่อนข้างน่าสนใจ นายรู้ไหมว่าเขาคือใคร ผมเคยเจอเขามาก่อน แต่เขาเป็นแค่เศษขยะ นายทำอะไรลับหลังฉัน ผมเพิ่งไปที่เวทีมวยใต้ดินเพื่อหาเงิน และผมก็บังเอิญเจอเขา แต่ดูเหมือนเขาจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนั้น น่าสนใจจริงๆ จากขยะไร้ประโยชน์มาสามปี แต่จู่ๆ ก็ซื้อบ้านพักตากอากาศบนภูเขา แถมยังเกี่ยวข้องกับเวทีมวยใต้ดินด้วย คุณเสี่ยว ขยะแบบนั้นไม่ดีสำหรับคุณ แล้วนายคู่ควรกับฉันเหรอ คุณเสี่ยว ผมรู้ว่าคุณต้องการเบี้ย ผมแข็งแกร่งกว่าเขาอย่างเห็นได้ชัด นอกจากความสามารถในการต่อสู้แล้ว นายมีทักษะอะไรอีกบ้าง ในอนาคต นายจะสามารถเข้าสู่ราชวงศ์ได้ไหม หาสารเฉียนสำคัญกับฉันมาก ถ้านายกล้ายุ่งกับเขา ฉันจะฆ่านายด้วยมือของฉันเอง ครับ คุณเสี่ยว ภาพเนี่ย ก็ได้ตัดมาที่ สามวันต่อมา คุณสารเฉียน ผมจองโรงแรมเตรียมพร้อมสำหรับคุณแล้ว คุณปู่หวัง คุณจะทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ด้วยตัวเองได้ยังไง โฮโฮ คุณสารเฉียน คุณก็พูดเกินไป ตราบใดที่คุณสามารถให้เกียรติมาที่เมืองฝูหยางของเรา ผมยินดีจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ โอ้ นี่ใครเหรอ นี่คือเพื่อนของผมที่เข้าร่วมการแข่งขันโกะด้วย สวัสดีค่ะ คุณปู่หวัง ดูเหมือนว่าเราจะมีพรสวรรค์มากมายในหยุนเฉิง เชิญขึ้นรถ เราจะพาคุณไปร้านอาหารที่ดีที่สุดในฝูหยาง เพื่อต้อนรับคุณ คุณปู่หวัง ปรมาจารย์โกะจะเข้าร่วมการแข่งขันด้วยหรือเปล่า เขาเป็นถึงปรมาจารย์โกะ เขาไม่มาร่วมการแข่งขันง่ายๆหรอก คุณต้องการแข่งขันกับเขาเหรอ ใช่ ฉันมีเหตุผลที่จะเอาชนะเขาในครั้งนี้ นายต้องเอาชนะปรมาจารย์โกะให้ได้นะ ถ้านายทำได้ นายสามารถขออะไรก็ตามที่นายต้องการ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ขอให้ผู้เล่นทุกคนเข้าสู่สนามประลองด้วยครับ โชคดีที่ฉันไม่ได้อยู่สายเดียวกับนาย ไม่อย่างนั้น ฉันคงได้กลับบ้านเร็วแน่ ได้เวลาแข่งขันแล้ว ฉันไปก่อนนะ โอเค ขอความกรุณาด้วย
ขอความกรุณาด้วย
ฉันแพ้รอบรองชนะเลิศให้กับโอหยางซิ่วเจี้ย เด็กฝึกหัดของปรมาจารย์โก ฉันดูเหมือนจะต้องไปต่อ ทำไมถึงมีระบบการแข่งขันที่แปลกประหลาด โอหยางซิ่วเจี้ยได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้ว แต่นายยังมีแข่งอีกสองรอบ คู่ต่อสู้ของหานสารเฉียนเล่นช้ามาก ซึ่งทำให้พลังของหานสารเฉียนหมด และทำให้เขาหมดแรง คุณหมายถึงปรมาจารย์โกเล่นตุกติกเหรอ รุกฆาต ขอแสดงความยินดีกับนักหมากรุกหานสารเฉียนด้วย ที่ชนะเกมหมากรุก และเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ในที่สุดก็เสร็จสักที แข่งวันละหลายเกม เสียพลังงานเปล่าๆจริงๆ <sighs> รีบกลับโรงแรมไปพักผ่อน ถ้าคุณชนะอู่หยางซิ่วเจี้ยในรอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ คุณจะได้เป็นแชมป์ ครับ ขออภัยที่แจ้งให้ทราบอย่างกระทันหัน เนื่องจากปรมาจารย์โกะผู้อาวุโสเก่ามีบางอย่างต้องทำชั่วคราว เลยทำให้การตัดสินของรอบชิงชนะเลิศเลื่อนมาเป็นตอนนี้ทันที ลุ้นแจ้งเกิดแชมป์ หานสารเฉียนเล่นสิบสองชั่วโมงติดต่อกันแล้วในวันนี้ ทำไมคุณถึงแข่งรอบชิงเลยเหรอ น่าเสียดายอย่างยิ่งสำหรับงานนี้ ไม่มีปรมาจารย์โกะผู้อาวุโสในรอบชิงชนะเลิศ ดังนั้นนี่จะเป็นผลลัพธ์ของการอภิปรายอย่างเป็นเอกฉันท์ของเรา เนื่องจากปรมาจารย์โกะมีเรื่องที่สำคัญต้องจัดการ จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่รอบชิงชนะเลิศต้องจัดขึ้นก่อนกำหนด หากใครบางคนที่รู้สึกว่าเขาไม่สามารถแข่งต่อได้ เขาก็สามารถขอถอนตัวออกไปได้ เพราะอย่างไง เขาก็เอาชนะโอหยางซิ่วเจี้ยไม่ได้อยู่ดี ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี เรื่องนี้เป็นสิทธิ์ของปรมาจารย์โกอย่างข้า แต่ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ ข้าเลยต้องทำ ข้าขอโทษจริงๆ ปรมาจารย์โก ฉางเกวียน โอหยางซิ่วเจี้ย ผู้อาวุโสฉางเกวียน คุณเป็นปรมาจารย์ของโลกโกของเรา เกมเล็กๆ จะทำให้คุณล่าช้าได้อย่างไร หากเจ้าคิดว่ามันไม่ยุติธรรม ข้าจะขอให้โอหยางเซี่ยวเจี้ยถอนตัวออกจากการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ แล้วเจ้าจะเป็นแชมป์ใช่ไหม ผู้อาวุโสฉางเกวียน สิ่งนี้ไม่สามารถทำได้ ใช่แล้ว สมาคมหยุนเฉิง มันคงเป็นเรื่องตลกมาก ที่จะทิ้งแชมป์ด้วยวิธีนี้ หากแข่งขันกันตามปกติแล้วก็ แชมป์ต้องเป็นโอหยางซิ่วเจี้ย ฮึม ที่จริง ฉันไม่เคยมองอู่หยางซิ่วเจี้ยอยู่ในสายตาเลย เพราะเขาไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของฉัน นาย ไม่มีใครในหยุนเฉิง กล้าพูดถึงโอหยางซิ่วเจี้ยแบบนี้ เขาเป็นถึงศิษย์ของปรมาจารย์โก ฉันตกลง ฉันจะแข่งรอบชิงชนะเลิศทันที แต่หลังจากที่ฉันเอาชนะโอหยางซิ่วเจี้ยแล้ว คุณต้องแข่งขันกับฉัน ตราบใดที่นายสามารถเอาชนะลูกศิษย์ของฉันได้ ไม่สำคัญว่านายอยากจะแข่งขันอะไร โอ้ แบบนั้นดีเลย ด้วยวิธีนี้ ฉันก็สามารถรับรางวัลจากคุณภรรยาได้แล้ว เชิญ ซิ่วเจี้ย จำที่ข้าบอกเจ้า พยายามถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุด จนถึงเมื่อเขาไม่สามารถพยุงตัวเองได้ เจ้าถึงจะมีโอกาสที่จะชนะเขา อย่ากังวลไปเลยท่านอาจารย์ ท่านจัดการข้ามากไปแล้ว ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง สิ่งต่างๆเป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องกังวล สู้หญิงเซี่ยถูกจับแล้ว คุณต้องการให้ผมโทรหาเขาเลยไหม ดูแลเธอให้ดี อย่าทำร้ายเธอ แล้วรอฟังคำสั่งจากฉัน หานสารเฉียน นายเป็นลูกเขยที่แต่งงานแล้ว นายต้องการคว้าอะไรในกองไฟ ที่เป็นเช่นนี้ อย่าโทษฉันเลยนะ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ